ไม่เคยมีอยู่ในความคิดเลยว่าจะใช้ฟันปลอมเขาเห็นคนอื่นเขาใช้แล้วมันยุ่งยากเดี๋ยวต้องถอดล้างเดี๋ยวหายบ้างเดี๋ยวหล่นบ้าง แต่ก่อนเราปวดฟันนิดเดียวเราก็ไปหาหมอหมอบอกอยากให้ถอนไปมันจะได้หมดปัญหาพอถอนเสร็จมันก็หมดปัญหาจริงๆฟันหน้าเนี่ยไปเปิดเป๊ปซี่บ้างฟันเลยหักตอนนี้มาคิดได้ว่าฟันหักแล้วเราจะเอาอะไรเคี้ยวทานอาหารก็ไม่อร่อยก็เลยต้องหันกลับมาทำรากฟันเทียมก็หาคลินิกมาเยอะจนกระทั่งมาเจอเดนทัลฮับนี่ก็หลังดูก็เออรู้สึกท่าทางสะอาดก็ลองมาตรวจฟันดูก็ดูแล้วหมอเขาเอาใจใส่ดีตัดสินใจว่าเราน่าจะฝังรากฟันเทียมเพราะมันน่าจะสะดวกไม่ต้องถอดเข้าถอดออกหลังจากทำรากเทียมมาแล้วใช้งานดีมากเลยครับไม่ต้องกังวลเลยกัดอาหารที่มันแข็งก็พอได้ครับเคี้ยวได้ปกติทำรากเทียมนี่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วก็ยังไม่มีปัญหาเลยถึงปีหมอก็เรียกมาเช็คดูว่ามีปัญหาอะไรไหมปกติดีครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องปากฟันนะครับฟันผุหรือจะฝังรากฟันเทียมหรือทำฟันเนี่ยผมแนะนำเลยเดนทัลฮับเป็นคลินิกที่สะอาดหมอเอาใจใส่ดีแล้วก็มีฝีมือด้วยครับผมขอแนะนำเลยครับ